สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอ เป็นเรื่องของการต่างประเทศครับ เอาการต่างประเทศที่เฉพาะที่น่าสนใจสนใจ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของบารักโอบามาอำลาตำแหน่ง ประธานาธิบดีเป็นการสปีดครั้งสุดท้าย ในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาของบารักโอบามา การออกมาพูดสปีดครั้งนี้เนี่ย โอบามาอำลาด้วยน้ำตาครับ เพราะว่าจะต้องพ้นจากตำแหน่ง นะครับและเขาก็ยืนยันว่า เขาจะเปลี่ยนถ่ายตำแหน่งประธานาธิบดี ให้สู่ทรัมป์อย่างเรียบร้อยอย่างสันติ นะครับและขอบคุณเจ้าที่ทำเนียบขาว และรองประธานาธิบดี รวมทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งเมียที่ให้กำลังใจเขาผ่านอุปสรรคมาได้ นะ <coughs> ครับ ขณะเดียวกัน อีกข่าวที่น่าสนใจคือคนสนิทของบันคินมูน เจอทุจริตในข้อหาทุจริตนะครับ ขณะที่จีนส่งเรือรบ ลง นะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลงแล้วก็ไปเลียบเลียบเคียงเคียงอยู่บริเวณทะเลใกล้ไต้หวัน นะครับ ที่ อัฟกานิสถานเกิดระเบิดอยู่หลายครั้ง นะครับและกลุ่มตาลิบันออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตี ในกรุงคาบูมีผู้ได้รับบาดเสียชีวิตสิบ เสียชีวิตอยู่ห้าได้รับบาดเจ็บสิบสี่คน นะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกันสหรัฐก็ออกมาแถลงการบอกว่าการแก้ไขปัญหาความสงบในซีเรียเป็นฝีมือของสหรัฐอเมริกา นะครับ ขณะที่รัสเซียบอกว่า แฉ ระเบิดที่เกิดขึ้น สหรัฐได้มีการบอมประชาชนเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก นั่นคือข่าวที่น่าสนใจนะครับในเชิงปรากฏการณ์ที่เราคงได้รับกันทุกวัน ว่าเดียวเรื่องเลยนะครับ บารักโอบามาอำลาตำแหน่ง นะครับ ซึ่งก็คงจะเป็น อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายต้องมีมีวันสุดท้ายก็คือมีวันส่งมอบตำแหน่งพอพ้นจากตำแหน่งแล้วนะครับอีกไม่กี่วันแล้วทรัมป์ก็จะเข้ามาดำรงตำแหน่งแทน แต่สำหรับผมมันไม่ง่าย ยังไม่ง่ายสถานการณ์ยังไม่ปกติ นะครับ ที่ทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่ง <coughs> นะครับทรัมป์จะเข้ามาดำรงตำแหน่งไม่ได้เป็นเรื่องง่าย ครับ พอไม่ได้เป็นเรื่องง่าย สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างนี้ ถึงแม้ว่าการพูดของบารักโอบามาบอกว่าจะพยายามให้เกิดการเปลี่ยนถ่ายตำแหน่ง อย่างสงบ นั่นก็คงเป็นสัญญาณให้ชัดว่า มันเกิดเรื่องไม่สงบเกิดขึ้น การรับตำแหน่งของทรัมป์อย่างที่ผมเรียนว่า มีการขจัดขัดขวางอยู่ตลอดเวลาทุกวันทุกวินาที นะครับ แต่ในภาคพับลิกหรือสาธารณชนเนี่ยเขาก็ต้องพูด ว่า ต้อง เปลี่ยนถ่ายโดยสงบต้องไม่ขวางซึ่งเขาก็ทำถูกไหมเขาทำถูกของเขาในเชิงวาทกรรม ในภาคปฏิบัติการนั้น น่าติดตาม ครับ ในเรื่องของ การที่ในมาฝั่งของเอเชีย อ๋อไปฝั่งที่สหรัฐก่อนก็ได้นะครับในเรื่องระเบิด ในเรื่องของซีเรีย นะครับเรื่องไปที่ตะวันออกกลางเนี่ยจะเห็นว่ามีเหตุระเบิดโจมตีที่อัฟกานิสถานหลายจุดตายห้าเจ็บสิบสี่เนี่ย นะฮะสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ไม่สงบหลังจากที่ มีการปล่อยข่าวว่าจะมีการเวสกรรมใน ใน สหภาพยุโรปแต่สุดท้ายระเบิดทั้งหมดไปเกิดในฝั่งที่อยู่ตรงข้ามของสหรัฐอเมริกาหมดเลยเห็นไหมแทนที่เขาจะถูกลุกเขาลุกเลย เห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองเขาเขาลุกเลยเขาไม่รอให้ให้ใครมาวางระเบิดเขาเขาซัดเลย นะครับก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นในหลายพื้นที่นะก็เป็นกลุ่ม ตาลิบันก็ออกมายอมรับแต่ประเด็นคือตาลิบันได้รับการสนับสนุนจากใครคงหนีไม่พ้นเพราะวุฒิส่วนใหญ่ <laughs> เป็นของสหรัฐ <laughs> นะที่กลุ่มตาลิบันใช้นะก็อยู่เบื้องหลัง นะมันเห็นไหมท่านผู้ชมพอเชื่อมโยงออกก็มีคนอยู่สองกลุ่มนะสู้กันนะ ขณะเดียวกันจีนก็ส่งเรือรบนะเหลียวหนิงนะ แล่นเข้าช่องแคบไต้หวันนะ นะฮะ แล้วก็ไทเปส่ง เอฟ สิบหก คุมเชิง กระแสข่าวนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ผู้นำของไต้หวัน นะคือจีนเนี่ยกับไต้หวันนะเมื่อก่อนเป็นเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันแต่ฝรั่งมายุให้ไต้หวันเนี่ยแยกไป รับรองตั้งประเทศขึ้นมานะฮะ จีนมองว่า เป็นประเทศของผู้ทรยศ นะของผู้ทรยศ ไต้หวันก็ต้องดิ้นทุกวิถีทางครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอดพอมีการเปลี่ยนถ่ายตำแหน่ง ผู้นำของไต้หวันก็เดินสาย ไปยังสหรัฐอเมริกาจะขอเข้าพบทรัมป์ จีนก็ขวางไม่ให้พบเพราะถ้าพบนะฮะก็จะเท่ากับ ไต้หวันได้รับแรงสนับสนุน <coughs> นะจากสหรัฐอเมริกามันจะทำทำความยากลำบากในการปกครองในอนาคต ซึ่งจีนก็ยืนยันว่าไต้หวันต้องเป็นสิ่งเป็นเดียวเป็นส่วนเดียวกับของจีน นะเป็นประเทศที่ทรยศนะครับต้องเอามาเป็นส่วนหนึ่งของจีนให้ได้ นะครับเห็นไหมนี่กลยุทธ์ทางการเมืองเขากำลังสู้กัน ไต้หวันประเทศที่เสียไปนะฮะเขาก็ขวางจีนก็ขวางสหรัฐอเมริกาซึ่งก่อนหน้านั้น ส่ง นะฮะ นักธุรกิจของจีนนะฮะไปเชื่อมความสัมพันธ์กับทรัมป์นะฮะ เห็นไหม เจ้าของอาลีบาบา นะก็ไปเชื่อมความสัมพันธ์กับทรัมป์ แล้วก็เอาเรือรบไปกดดันไต้หวันนะเขาไม่ธรรมดานะ เขาสู้กันในเชิงกลยุทธ์กันลึกแต่ดูตามข่าวก็เห็นมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งทำไมเรือรบอะไรเงี้ยนะก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าอธิบายจะรู้อ๋อที่มาเป็นอย่างนี้ นะครับ แต่ จีนยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะการต่อสู้ในเชิงกลยุทธ์ในเชิงยุทธศาสตร์เอเชียเนี่ยยังไม่จบที่เกาหลีใต้ เกาหลีใต้น่าสนใจ เพราะว่าหลังจากที่เบื้องหลังเนี่ยผู้สนับสนุนมวลชนใน เกาหลีใต้เนี่ยที่ลุกขึ้นมาต่อต้านผู้นำหญิงเนี่ยนะขับไล่ผู้นำหญิงเนี่ย จนกระทั่งเอาผิดทุจริต นะกับผู้นำหญิงเนี่ยซึ่งแน่นอนอยู่ไม่รอดละ <coughs> ยังไงก็ตาย ในฝั่งสหรัฐก็จะมีการเสนอนายบันคินมูนนะก็เป็นที่รู้กันว่าบันคินมูนก็เป็นคนของสหภาพยุโรปเป็นคนของสหรัฐ นะที่ออกมาแถลงการตอบโต้ต่างๆเนี่ยนะในประเทศเขาเนี่ย ก็หวังว่าจะเอาบันคินมูนเนี่ยลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปเป็นนอมินีของประธานาธิบดีหญิงที่พ้นออกจากตำแหน่งไปที่กำลังจะพ้นออกจากตำแหน่ง แปลกไหมฮะเหมือนประเทศไทยว่า <coughs> จะเอาตัวแทนมาใหม่ เหมือนเลยนะฮะ สิ่งที่ตามมาคืออะไร ปรากฏว่าจู่ๆนะฮะ คนสนิทของบันคินมูนก็เจอคดีทุจริตเอ๊ะ มีหนังตัวอย่างของผู้นำประธานผู้นำของประธานาธิบดีหญิงของ เกาหลีใต้ไปแล้วนะฮะคนใกล้ชิดก็โดนอย่างเงี้ยข้อหาเดียวกันแต่คราวนี้เป็นคนสนิทของบันคินมูนบ้างเอาละสิ <laughs> จีนกำลังทำอะไรบางอย่างที่น่าสนใจฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาเป็นการกลยุทธ์การรบนอกพื้นที่นะฮะเขาแผ่อิทธิพลไปในพื้นที่เลยเขามีกำลังเยอะ นะครับสายลับในเอเชียที่มีมากที่สุดเนี่ยคือสายลับของจีนนะไม่ใช่ของอเมริกันนะ อิทธิพลของจีนมีอิทธิพลค่อนข้างมากเพราะว่า คนไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คนไทยเชื้อสายจีนนะฮะโดยส่วนใหญ่ ก็มีความรู้สึกถาโถมไปทางฝั่งจีนมากกว่าที่จะไปฝั่งตะวันตก <coughs> ยกเว้น กลุ่มคนที่ไปเรียนจากตะวันตกเนี่ย มาก็เลยให้ความสำคัญกับตะวันตกมากแล้วก็ยกย่องตะวันตกมากไปเรียนที่ไหนก็จะเอา เอาสิ่งนั้นติดมาว่าสิ่งนั้นดีกว่านะทั้งที่ว่า พฤติกรรมประเพณีสีผิวตัวตนของคนเราต่างหากเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะของชาติพันธุ์นั้นๆนะครับสิ่งเหล่านี้ ทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์นะครับทางการเมืองแล้วก็มาเล่าถึงกลยุทธ์ทางการเมืองนั่นหมายความว่าโอกาสที่ทรัมป์จะเข้าดำรงตำแหน่ง ดูผิวเผินก็คงไม่มีอะไรละ แต่คำพูด แล้วก็ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองไม่ง่าย ไม่ง่ายนั่นหมายความว่าการเมืองอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็น นะจู่ๆก่อนหน้านี้ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า บันคินมูนจะเข้าแย่งชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดีในอนาคตแล้วผมก็เรียกว่าคงไม่ง่ายจีนคงไม่ยอมตอนนี้คงเห็นชัดคนใกล้ชิดของ ของบันคินมูนโดนดำเนินคดี นะ ดิสเครดิตกันเลยแบบนี้เห็นเห็นเนี่ยคือความลึกซึ้งทางการเมือง นะ ที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์โลกนะที่พูดถึงสหรัฐอเมริกาพูดถึงรัสเซีย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็จะพ้นตำแหน่งก็แถลงบอกว่าเนี่ยเป็นผลงานของตัวเองในการโจมตีที่ซีเรียแก้ปัญหาทั้งหมดเลยเกิดความสงบการปรองดองเกิดขึ้น แต่ซีเรียตอบกลับว่าสหรัฐเนี่ยเป็นคนสร้างปัญหา ฆ่าประชาชนในซีเรียจำนวนมากเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาสู้กันแบบนี้ตะวันออกกลาง มีฝรั่งเข้าไปเกี่ยวข้อง การต่อสู้เกิดขึ้นจากคนภายในและถูกแทรกแซงจากภายนอกถูกแบ่งแยกทางความคิด โดยใช้หลักอะไรแบบศาสนาเป็นเครื่องมือ ซีเรียจากเดิมสวยงาม กลายเป็นสงครามซีเรีย มี ไอ เอส ไอซิส กระจายตัวเป็นบันกระจายตัวเป็นตาลีบงตาลีบัน อันกออีดงอีดะเนี่ยฝรั่งหนุนหลังนั่นนะ นะเพื่อให้คนมุสลิม แตกกันเอง เหมือนที่ทำในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แบ่งเป็น บี อาร์ เอ็น อาร์ เค เค ภูเล็กภูโลอะไรเนี่ย เรื่องลึกก็ มีฝรั่งหนุนหลังนะครับแล้วก็เวลาเกิดเหตุก็หนีไปยังฐานปฏิบัติการก็ที่ มาเลเซีย หลักการที่เกิดขึ้นในซีเรีย เมื่อก่อนนี้ก็มีฐานปฏิบัติการใน ตุรกี เกิดเหตุในซีเรียแล้วก็หนีไปตั้งฐานในตุรกีแบบนี้ หลักการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลักการเดียวกันเลยกลยุทธ์เดียวกันหลักนี้เขาเรียกว่าแบ่งแยกและปกครองนะครับแบ่งแยกและปกครอง ผมมาเล่าหลักกลยุทธ์ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็อ้างอิงตัวอย่างให้เห็นเนี่ย ท่านผู้ชมจะได้รู้เท่าทันเนี่ย ไม่ตกเป็นเครื่องมือนะครับไม่ตกเป็นเครื่องมือ ผมกำลังทำคลิปที่สำคัญมากสำหรับให้น้องๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาทำกันมาเองนะ ผมพยายามพยายามจะเอานำมารวมกัน ทำเป็นสิ่งที่ดีความรู้สึกที่ดีของน้องๆเขาทำแล้วจะได้เห็นความรู้สึกจริงๆของคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่ผมพูดเรื่องคลิปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์ความจริงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มา มีทหารส่งข้อความมา พิมพ์มาบอกว่า ตั้งแต่ได้พูดความจริงไป เรื่องปัญหาจริงๆของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้สถานการณ์ภาคใต้ดีขึ้น ประกอบกับการปฏิบัติการของทางรัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยพลเอกประยุทธ์เขาทำเนี่ย ด้วยการสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับมาเลเซีย และก็ร่วมมือกันตั้ง นะกำแพงความมั่นคงขึ้นมานะแล้วก็เอาโครงการในภาคปฏิบัติการเอาโครงการคนกลับบ้านขึ้นมานะครับ ขณะเดียวกันสถานการณ์เอเชียกับสถานการณ์โลกคือสหรัฐอ่อนแอ มาเลเซียจึงจำเป็นต้องยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่งให้ชัดยืนอยู่ข้างฝรั่งไม่ได้แล้วต้องเอาตัวรอดประเทศมุสลิมอย่างมาเลเซียจึงเกิดปัญหาม็อบเกิดขึ้นก่อนจะยืนท่าทีเห็นไหมนี่คือความลึกซึ้งนะ ฮะแยกกันเป็นสีแดงสีเหลืองสู้กันนะที่มาเลเซีย จนทำให้ผู้นำมาเลเซียต้องตัดสินใจ สุดท้าย ก็เลิกการสนับสนุนโจรใต้ สถานการณ์บ้านเมืองในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงคลี่คลายลง ประกอบกับเรื่องปัญหาน้ำมันในทะเล ในอ่าวไทย นะครับก็มีการคุยกันไประดับหนึ่งทำให้สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียจึงคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะฮะ คลี่คลายไปได้ด้วยดีใครไปเชื่อเออ จริงเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะเอาสิ่งที่น้องๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำ มาให้กับท่านผู้ชมได้ชมด้วย ประเทศไทยเรายอมไม่ได้หรอกที่จะให้เหมือนซีเรียเหมือนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เกิดขึ้นมาเป็นสิบปีคนรุ่นนี้จะแก้ได้ นะครับจะยอมให้เป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เวียดนามเหนือเวียดนามใต้ นะฮะอินเดียเป็นเนปาลเป็นปากีสถานเรายอมไม่ได้เราเสียมาพัตบองศรีสะพลเสียมเรียบปริศเราเสียมาไประยะเวลา สิบครั้งอ่ะ สิบสิบสองครั้งอ่ะเราเสียมาเราคงจะไม่เสียอีก นะเราเสียไม่ได้แล้ว เราถอยไปไม่ได้อีกแล้วนะครับเราสู้ที่เนี่ย สู้ทางความคิด นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือคนไทยถ้ารักชาติต้องช่วยกัน คนละไม้คนละมือเพื่อผ่านสิ่งนี้ไปได้และเราทำมาได้ดีแล้วนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยุคนี้กำลังเข้าสู่ยุคแดนศิวิไลจริงๆเลยใครไม่เชื่อภาคใต้เงียบแล้ว เออ สิ่งที่เกิดชุมนุมทุกๆวันไม่เกิดแล้วอ่ะ ใครไปเชื่อ เฮ้ยมันเริ่มเข้าสู่สิ่งดีๆรัฐบาลอยากปฏิรูปประเทศแล้วอ่ะเออใครไปเชื่อรัฐบาลกำลังเข้าสู่การปรองดองและกำลังสลายสีเสื้อเฮ้ยใครไปเชื่อเนี่ย มันทำแล้วและมันเกิดแล้วจริงๆหลังจากเปลี่ยนรัชกาลในสมัยรัชกาลที่สิบ แดนศิวิไล เรากำลังเข้าสู่ยุคแดนศิวิไลจริงๆใครไม่เชื่อ คนที่นำพามาไม่ใช่รัฐบาลนำพามาไม่ใช่ผมนำพามา คนที่นำพามา คือท่านผู้ชมนี่แหละ นำพามา เพราะท่านคือผู้ภาคปฏิบัติการจริงๆท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนอกประเทศในประเทศท่านคือผู้นำพามา ท่านคือปากที่สำคัญที่นำเสนอสิ่งเหล่านี้ นำเรื่องเรียเรื่องราวการต่างประเทศ มาเล่าและสะท้อนถึงประเทศไทยตัวตนของพวกเราจริงๆเราก็จะรู้ว่าเราจะไปทางไหนต่อไป ผมก็แค่คนนำทาง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีเสมอมา ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่องมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย